ครับผม ถามได้เลย
พี่เต้วันนี้เรามา ร้องให้ค่ะ
คือวันนี้ก็มายื่นหนังสือให้ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ลองเข้าไปตรวจสอบนะฮะเข้าไปตรวจสอบ ภาพยนตร์สารคดีเรื่องอำนาจศรัทธาอนาคตหรือ Breaking the Cycle นะครับกับ ผู้ให้ทุนนะครับผู้กำกับนะครับ แล้วก็นักแสดงนำโดยเฉพาะคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ซึ่งหนังเนี้ยฉายประมาณสัก150โรงทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่6จนถึงปัจจุบันด้วยกัน ซึ่งผมได้ไปดูในวันที่7ที่เอสพานาดนะครับบ่ายรอบบ่าย 2นะฮะซึ่งเดิมทีก็ดูเฉพาะไตเติ้ลก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นัก นะฮะแต่พอไปดูในเนื้อหาภายใน จริงๆแล้วประมาณ2ชั่วโมงเต็ม ก็ได้เห็นว่ามันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่20 พฤษภา 2557 นะฮะ57 จนถึงประมาณ ช่วงประมาณปลายปี 2563 ด้วยกันนะครับซึ่งในเนื้อหาดังกล่าวเนี่ย พูดถึงการยึดอำนาจ การปกครองประเทศตั้งแต่ 22 พฤษภา 2557 ในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะครับซึ่งในเนื้อหาดังกล่าวมิได้พูดถึงว่าสาเหตุใดจึงจำเป็นต้องยึดอำนาจในการปกครองประเทศณวันนั้น ซึ่งในรายละเอียดไม่ได้พูดถึงเรื่องการเสนอพรบนิรโทษกรรมสุดซอยในปี 56 ก่อนที่จะมีมวลชนแล้วก็สสบางส่วนลาออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็มาขับเคลื่อนมวลชนจนพี่น้องประชาชนกว่าเป็นล้านคนออกมาขับไล่รัฐบาลเนื่องจากว่า รัฐบาลทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็คือออกพรบสุดซอยนะสุดซอย นับเวลานั้นปี 56 เนี่ย พรรคเพื่อไทยแล้วก็สภาล่างและสภาสูง ผูกขาดอำนาจทางการเมืองโดยพรรคเพื่อไทยณขณะนั้นในสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและช่วงนั้นก็มีโครงการรับจำนำข้าวอยู่ด้วย และณปัจจุบันนั้นก็มีการจัดม็อบในส่วนของกปปส ส่วนหนึ่งจำนวนมากแล้วก็มีการจัดม็อบนปชในการต่อต้านกันขึ้นมาสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลไม่สามารถที่จะ ลังไว้ได้ ก็ประกาศยุบสภาเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2556 จนนำมาสู่การเลือกตั้งแล้วก็เลือกตั้งไม่สำเร็จ เลือกตั้งไม่สำเร็จก็ สุดท้ายมันจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เนื่องจากว่ามีประชาชนทั้งสองฝ่ายฆ่ากัน แล้วสุดท้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงจำเป็นที่จะต้องยึดอำนาจในการปกครองประเทศเพราะว่าทั้งสองฝ่ายไม่มีใครยอมกันแล้วก็เป็นความเสียหายต่อ บ้านเมืองเนื่องจากว่าบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้เลือกตั้งไม่สำเร็จ นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะฮะแล้วก็มีการต่อต้านในช่วงที่เป็นคสช.นะฮะคสช.มีการต่อต้านว่าต่อต้านเผด็จการโดยตลอด แล้วก็พูดถึงการก่อกำเนิดของ พรรคอนาคตใหม่พรรคอนาคตใหม่ที่นำโดยคุณธนาธรคุณปิยบุตรคุณช่อขึ้นมาแล้วก็เป็นความหวัง ของคนไทยทั้งชาตินะครับซึ่งในรายละเอียดเนื้อหาเนี่ยจะพูดเฉพาะ แง่มุมด้านเดียวแง่มุมด้านเดียวนั่นหมายความว่าพูดถึงแต่ว่าคุณธนาธรเองเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย ซึ่งประเทศไทยเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือเรียกว่าระบอบราชาธิปไตย ซึ่ง พยายามจะบอกว่าการทำลาย พรรคอนาคตใหม่โดยการยุบพรรคเนี่ย ซึ่งก็ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าการยุบพรรคอนาคตใหม่เกิดมาจากการกู้ยืมเงินเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดกระทำความผิดตามพรป.พรรคการเมือง2561ก็ไม่ได้พูดถึง แล้วก็ คุณธนาธรเองเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงว่าตัวเองถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง เพราะว่ามีหุ้นสื่ออยู่ก็ไม่ได้ บอกรายละเอียดในหนังตรงจุดนั้นนะครับ บอกแค่ว่าเป็นความหวังของชาติไทย นะฮะว่า ความหวังของประชาชนถูกพังทลายไป แล้วก็พูดในแง่มุมว่า มีการเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการแข่งขันปี 62 ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่า พรรคอนาคตใหม่นั้นได้เป็นพรรคอันดับรู้สึกเป็นอันดับ3นะครับเพราะว่าได้สส80ที่นั่ง แต่ทำไมพรรคเพื่อไทย137ที่นั่งสละสิทธิ์ให้ในการ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนื่องจากว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันแพ้ นะครับก็ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าทำไมถึงถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ไม่ได้ระบอกรายละเอียดว่าทำไมถึงยุบพรรคอนาคตใหม่ ไม่ใช่ว่าเป็นการยุบความหวัง ของคนไทย ซึ่ง ในเนื้อหาดังกล่าวเนี่ยมันเชิงเป็นบวกอยู่ข้างเดียวไม่ได้พูดถึงข้อเท็จจริงหลายๆเรื่องด้วยกันซึ่งทำให้ ประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนอายุ10กว่าๆเข้าไปดูหนังก็เข้าใจว่าอันนี้มันคือความหวังของชาติไทยซึ่งชาติไทยนั้นเนี่ยตั้งขึ้นมา867ปีด้วยกัน นะครับตั้งแต่กรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งก็ไม่ได้บอกรายละเอียดว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยได้ทรงเสียสละอะไรมาบ้างในแต่ละรัชกาล รุ่งเรืองบ้างปานกลางบ้าง แล้วก็ ถูกพม่าล้มตีไปประมาณ2รอบด้วยกันแล้วแพ้ แล้วไม่พูดถึงตอน ที่เราขยายอาณาเขตในช่วงสมัยรัชกาลที่1ที่2แล้วก็ไม่ได้พูดถึงตอนที่เราเสียดินแดนนะครับพูดถึงแต่เรื่องว่า อนาคตใหม่คือความหวังของชาติไทย ซึ่งตรงจุดเนี้ย เด็กเยาวชนอายุ10กว่าจนถึงอายุประมาณ20กว่าเนี่ยก็ไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจปุ๊บมันก็มองว่าเหมือนไปทำลายความหวังเขาอะไปทำลายความหวังเขาเป็นการให้ข้อมูลด้านเดียวซึ่ง ฉากสุดท้ายก็ ประชาชนไม่เห็นด้วยเกิดการต่อต้าน แล้วก็เกิดแฟลชม็อบขึ้นมา ซึ่งณวันนั้นก็ไม่ได้บอกว่าไอ้เกิดการแฟลชม็อบเนี่ยใครเป็นคนจัดแฟลชม็อบ ซึ่งศาลก็ได้วินิจฉัยไปแล้วว่าแฟลชม็อบเนี่ยถูกจำคุก4เดือนเราลงอาญา2ปีกับคนจัดถูกไหมครับเพราะตอนนั้นคือ ยุบพรรคอนาคตใหม่ แล้วก็เกิดแฟลชม็อบแค่ชั่วคราว เนื่องจากประกาศภาวะฉุกเฉินโควิดจึงเว้นวรรคไป4เดือนหลังจากโควิดซา จึงเกิดการประท้วงทั่วประเทศจึงเกิดการประท้วงของกลุ่มคณะราษฎร2563เริ่มต้นที่สนามหลวงตั้งแต่วันที่19กันยา2563แล้วก็วันที่20กลุ่มคณะราษฎรก็ประกาศปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ขึ้นมา ก็ไม่ได้พูดในรายละเอียดและก็ไม่ได้พูดถึงว่าศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่ากลุ่มคณะราษฎรดังกล่าวเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แล้วก็ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าณปัจจุบันศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งวินิจฉัยว่าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นลูกของพรรคอนาคตใหม่ ได้ถูกคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ว่าล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแล้วไม่ได้บอกรายละเอียดกับพี่น้องเยาวชน ซึ่งอย่าลืมว่าอันเนี้ยฉายทั่วประเทศ พอฉายทั่วประเทศปุ๊บมันก็เป็นการให้ข้อมูลด้านเดียว พอเป็นการให้ข้อมูลด้านเดียวว่าหรือจะเป็นการสอนรับว่าในอนาคตจะมีการยุบพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมาแล้วก็อาจจะ กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งทำให้ ประชาชนคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่มีสติยังคิดเนี่ยอาจจะต้องลงถนนในอนาคตซึ่งการกระทำดังกล่าว อาจจะเข้าข่าย อาจจะกระทำความผิดตามพรบให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญาปี 2499 มาตรา 116 หรือไม่อย่างไรก็อยากจะให้ท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ไปตรวจสอบดูว่าทั้งคนให้ทุนสร้างหนัง ไล่เลียงทั้งหมดมีคนให้ทุนสร้างหนังผู้กำกับ2คนแล้วโรงหนังเครือ SF กับเครือเมเจอร์ทั้งหมด ว่าอาจจะกระทำความผิดไปด้วยไหมนักแสดงนำเกี่ยวข้องด้วยไหม ตรงจุดนี้เพื่อเป็นการระงับยับยั้งก่อนเหตุจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งผมในฐานะที่เคยก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเป็นคนที่ไปดูหนัง อย่างที่ผมไปดู แอนิเมชัน2475เนี่ย จะบอกข้อมูลทั้งสองด้าน ตั้งแต่ข้อมูลของกลุ่มคณะราษฎรก่อการกลุ่มของสถาบันกษัตริย์ในสมัยรัชกาลที่ 7 ว่าคิดยังไงจะมองบอกข้อมูล2ด้านตามจดหมายเหตุทุกอย่าง จะไม่ได้บอกแบบนี้นะครับ แล้วประวัติศาสตร์ที่เราเคยสร้างหนังมาตั้งแต่ตำนานสมเด็จพระนเรศวรบางระจันเอ่ยอะไรเอ่ยจะบอกข้อมูลทั้งสองด้านบวกลบในแต่ละสถานการณ์ซึ่งเป็นไปตามข้อเท็จจริงซึ่งจะทำให้ประชาชนได้มีสติว่าตกลงเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเกิดมาได้อย่างไร แล้วในช่วงเวลาแต่ละช่วงสมัยเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรตรงจุดนี้ก็อยากจะให้ทางผู้บัญชาการสอบสวนกลางลองไปดูไปพิจารณาดูว่ามันหมิ่นเหม่หรือไม่อย่างไรจะกระทำความผิดหรือไม่อย่างไรมากกว่า
แต่การที่ออกมาแบบเนี้ยไม่กังวลเหรอคะว่ามันเหมือนจะเป็นการโปรโมทหนังให้แบบคนเนี่ยอยากจะเข้าไปดูอีก
คือตอนนี้หนังเนี่ย คนดูน้อยมากนะครับคนดูน้อยมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคุณพิธาได้ไปดูหรือเปล่ารู้สึกว่าไม่ได้ไปนะฮะ แล้วก็ มีคนไปจองตั๋วหนัง ทิ้งไว้เยอะแล้วแต่คนไปดูน้อย คนไปดูน้อยแล้วอย่างหนึ่งคือมันเป็นหนังสารคดีซึ่ง ลงทุนน้อยมากลงทุนน้อยมากน้อยกว่าจักรวาลไทยบ้านอีกนะฮะเรื่องสัปเหร่อนี่ลงทุน10 ล้านขายได้เกิน500 ล้านใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันลงทุนน้อยมากอ่ะเพราะว่ามันเป็นการตัดต่อของภาพข่าวกิจกรรมที่สำคัญบางช่วงบางตอนและข้อมูลด้านเดียวที่เป็นเชิงบวก กับคุณธนาธรมากกว่า สร้างตัวตนให้คุณธนาธรมีที่ยืนอยู่ในปัจจุบันนี้มากกว่า
มันเป็นข้อกังวลของพี่เต้คนเดียวหรือว่า
ไม่ใช่ คือฝ่ายความมั่นคงทางหน่วยทหารเขาก็ส่งไปดูว่า มันจะเป็นการให้ข้อมูลด้านเดียวหรือเปล่าเพียงแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันจุดไม่ติด เพราะถ้ามันจุดติดเนี่ย มันก็จะสอดรับกับในอนาคตที่มีความเป็นไปได้สูงกว่า 80% ที่จะมีการยุบพรรคก้าวไกล ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าการยุบพรรคการเมือง พรรคเพื่อไทยไอ้พรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชน เขาก็เคยโดนยุบมาแล้วหลายๆพรรคเคยโดนยุบมาแล้วแต่ก็ไม่เกิดม็อบนะฮะไม่เกิดม็อบอะไรเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็ เขาเรียกไอ้เรื่องจุดติดมันไม่ติดอยู่แล้วนะฮะจุดไม่ติดอยู่แล้วเพราะถ้าติดเนี่ยคนต้องไปเต็มโรงนะครับคนต้องไปเต็มโรงทั่วประเทศไทยต้องเปิดฉายหนังกลางแปลงแล้ว นะครับ
วันนี้จะทำให้ติดหรือเปล่าพี่เต้ออกมาเนี่ย
วันที่ไปดูมี12คน มี12คนมีพี่กับภรรยาไปดูแล้วก็ในโรงหนังเนี่ยมีคน ยืนตรงเคารพ เพลงสรรเสริญพระบารมีแค่2คนในโรงหนังนะฮะในโรงหนังซึ่ง คือซึ่งมันก็เราเข้าใจได้อยู่ว่าคืออะไรนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเรามีการทำความเข้าใจอะไรที่มากกว่านี้ได้มันก็จะเป็นการดีเพื่อสร้างความสงบสุขให้กับบ้านเมือง คือข้อมูลเนี่ยประชาชนเยาวชนเนี่ยต้องอธิบายอย่างเช่นลูกชายผมเนี่ยอายุ12ขวบ13ขวบก็เลยยังถามเลยว่าอำนาจศรัทธาอนาคตเนี่ยมันคืออะไรเนื้อหารายละเอียดมันเป็นยังไง เพราะในเนื้อหามันก็มีแต่พี่เอกธนาธรคนเดียว ซึ่งก็เป็นเชิงบวกอย่างเดียวไม่ได้บอกเชิงลบ
สิ่งที่เราต้องการเรียกร้องคือให้ระงับการฉายหรือยังไง
คือให้ไปตรวจสอบนะครับแล้วก็ถ้าจะฉายใหม่เนี่ยต้องมีคนอธิบายด้วยว่าเรื่องจริงเป็นยังไงเรื่องจริงเป็นยังไงอย่างเช่นเวลาไปฉายเสร็จปุ๊บเนี่ย ประชาชนเขาก็ไปดูงงเอ๊ะทำไมคุณธนาธรถูกรังแก ถูกตัดสิทธิทางการเมืองคุณธนาธรต้องบอกเขาว่า วันนั้นเราลืมโอนหุ้นสื่อวีลักษณ์มีเดีย นะฮะแล้ววันนั้นที่ยุบพรรคอนาคตใหม่ ทางเผด็จการพลเอกประยุทธ์เป็นคนสั่งยุบไม่ใช่คุณให้เงินกู้ยืมเงินพรรคผิดเขาเรียกผิดพรบพรรคการเมือง2561ซึ่งเขาห้ามให้เงินยืมเกินกว่า10ล้านต่อคนต่อรายมันเป็นการครอบงำพรรค เราต้องอธิบายอย่างนี้แล้วแฟลชม็อบเกิดมาได้ยังไงอ๋อเกิดมาจากการยุบพรรคอนาคตใหม่แล้วแกนนำเนี่ยลงถนนกันหมดณวันนั้นนะฮะวันนั้นคนจึงไปกันเยอะ นะฮะแล้วก็มีการชูมือโทรศัพท์ปุ๊บแล้วก็ฉายส่องฉายตรงจุดนั้นแต่ไม่ได้บอกเลยนะฮะว่า ไอ้แฟลชม็อบณวันนั้นเนี่ยมันลามไปจนถึงการล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์จน
สารคดีนี้เขาสร้างขึ้นจาก
จากข้อมูลด้านเดียว
ข้อมูล
จากข้อมูลด้านเดียวเชิงบวก
ที่มันเกิดขึ้นจริง แต่ว่าไม่ครบถ้วน
ไม่ครบถ้วนทางคนที่ควบคุมหนังเนี่ยน่าจะไปเตือนเขา ว่าถ้าจะสร้างหนังสร้างได้ไหมคุณธนาธรสร้างได้ไหมมีสิทธิเสรีภาพในการสร้างแต่ต้องสร้างด้านบวกด้านลบด้านข้อเท็จจริงทุกอย่าง
ผู้กำกับสองคนที่ทำสารคดีชิ้นนี้เขา มุมมองของเขาที่เขานำเสนอมาตามนี้
คือ
ใครที่จะเลือกรับเสพจะเสพสารคดีนี้เขาก็ต้องจ่ายตังค์เข้าไปดูนะเนี่ย
ใช่มันจ่ายตังค์เข้าไปดูเพียงแต่ว่า หนังประวัติศาสตร์เนี่ยเราเคยทำมาเยอะ14ตุลาสงครามประชาชนเราก็เคยสร้างคนดูเยอะแยะ ไม่มีใครว่าอะไรเพราะว่าพูดข้อมูล2ด้าน เพราะ14ตุลาก็มีคนไปเป็นคอมมิวนิสต์กันเยอะถูกไหมครับแล้วก็ถูกคำสั่ง 66/23 ก็กลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยประเด็นสำคัญคือทำหนังทำได้แต่ต้องทำข้อเท็จจริงแล้วให้ข้อคิดกับประชาชนด้วยไม่ใช่ให้ข้อมูลด้านเดียวแล้วทำให้แบบ ประชาชนสังคมสับสน ตรงจุดนี้มันจะเป็นสิ่งที่จะทำอันตรายต่อ เยาวชนของชาติโดยเฉพาะ Gen Y Gen Z ประมาณนี้
เห็นผู้กำกับกำลังบินไปรับรางวัล
Gen Alpha เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเป็นข้อมูลด้านเดียวมันเป็นข้อมูลด้านเดียว คือหนังแบบเนี้ย 4 King ยังดีกว่า 4 King ภาค1ภาค2ยังดีกว่า นะครับ ยังดีกว่ามันจะมีเพราะข้อมูล2ด้านอย่างขุนพันหนึ่งขุนพันสองอย่างเงี้ยก็ยังมองว่ามีโจรมีตำรวจมีทั้งดีมีทั้งเลวผสมกันไป คือมันคือชีวิตคนน่ะมันต้องให้ข้อมูล2ด้าน มันไม่ใช่ คุณธนาธรจะสร้างให้เป็นคนเดียวมัน ไม่ใช่ไง แล้วประเทศชาติเนี่ยไม่ได้อยู่กับพรรคอนาคตใหม่อย่างเดียวประเทศชาติเนี่ย
ต้องการให้ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ดำเนินการอะไร
ไปตรวจสอบ
ตรวจสอบเรื่องอะไร
ว่าการทำอย่างเนี้ย มันอาจจะผิดกฎหมายความมั่นคงหรือไม่อย่างไร
ทุนในการสร้าง
ทุนในการสร้างเป็นยังไงใครเป็นคนให้ทุน แล้วก็นักแสดงนำนะครับถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะประท้วง อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เลยว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเข้าซีนแค่แว็บเดียวเอง เข้าซีนแค่แว็บเดียวเองนะฮะทั้งที่คุณพิธาก็ไม่ได้หล่อน้อยกว่าคุณธนาธร
spoil ไง
คือน้อยแบบแว็บเดียวอ่ะ คนเด่นๆก็จะมีคุณช่อเนี่ยที่ได้ติดตามคุณธนาธรไปตลอดถูกป่ะฮะ ซึ่งผิดปกติมากไปหน่อยนะมากไปหน่อย
พี่เต้ก่อนหน้านี้คือมันมีกลุ่มเยาวชนที่เขาเข้าไปดูแล้วก็เอาคลิปมาลงใน
ครับ
TikTok แล้วก็เขียนแคปชั่นประมาณว่าขอบคุณทีมผู้สร้างขอบคุณคุณธนาธรอะไรอย่างเงี้ยฮะที่เอาเรื่องนี้มานำเสนอ
คือในลักษณะการไปดูหนังเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการดูด้วยอิสระในการจ่ายค่าตั๋วแพงมากตอนนี้240 260 220นะครับแพงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเยาวชนเนี่ยไม่ ยากมากที่จะไปดูแบบนี้คือไปดู Star Wars ดีกว่า ไปดูหนังอะไรที่มันมันกว่านี้หนังมอะไรมอต้นหนังปี1ปี2หนังผียังสนุกกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแต่ละโรงเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นการจัดตั้งให้ไปดูกันแล้วมีคนจ่ายแทน
ที่ออกจากโรงแล้วเขาก็ยังไปลง สื่ออื่นได้
ไปลงผมมองว่าไอ้ตรงจุดนี้คือมันสร้างต่ำกว่ามาตรฐานนะสร้างต่ำกว่ามาตรฐาน
แล้วมันอยู่ที่คนจะเริ่มเปิดดูว่าจะดูว่าเรื่องนี้
สร้างต่ำกว่ามาตรฐานคือหนังอื่นๆเนี่ยยังมีมาตรฐานมากกว่านี้อย่างสัปเหร่อเนี่ยมีมาตรฐานมากกว่าเยอะเลย สัปเหร่ออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นหนังสัปเหร่อเนี่ยควรจะได้รางวัลฮะ
ถ้าผู้บัญชาการสอบสวนกลางรับเรื่องนี้มาตรวจสอบต้องเรียกใครมาสอบปากคำบ้างเนี่ย
ก็ คงต้องเรียกดารานำแสดงชายแล้วก็ดารานำแสดงหญิงคุณช่อพรรณิกา เพราะว่าไอ้คนที่ให้ทุนก็รู้อยู่ว่าใครนะฮะก็คงตรวจสอบกันได้ง่ายๆนะครับส่วนเนื้อหาการเรียบเรียงพวกนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนที่กำกับเกี่ยวกับเรื่องการสร้างหนังเนี่ยน่าจะไปตรวจเนื้อหาด้วยเพราะปกติในการที่จะสร้างหนังออกมาได้เนี่ยต้องมีการตรวจเนื้อหาเรื่องความเป็นจริงด้วยเพราะถ้าให้ข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ย มันก็ไม่ดีนะจะทำให้สังคมสับสนนะทำให้สังคมสับสนตรงจุดนี้มากกว่าคือในมุมผมคือสารคดีนี้ควรจะลงทุนมากกว่านี้ ควรจะให้ข้อมูลที่เป็นจริงมากกว่านี้2ด้าน3ด้านเราให้ข้อคิด ให้ข้อคิด คือมันต้องมี recommend อ่ะเพราะว่าเยาวชนไปดูกัน พอสมควรซึ่งไม่มีใครอธิบาย ว่าเอ๊ะไอ้เรื่องนี้เป็นยังไงไอ้เรื่องนี้เป็นยังไงก็ไม่ยอมตอบกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะดูหนังเรื่องนี้ต่อก็บอกพี่เต้เดี๋ยวพี่เต้จะอธิบายให้ฟังเองว่าเรื่องแต่ละเรื่องช่วงเวลาเป็นยังไงข้อเท็จจริง
ประมาณ2 ชั่วโมงได้ไหม
2 ชั่วโมงก็จะอธิบายเลยแล้วให้เยาวชนตั้งคำถามหน้าโรงเลยว่า พี่เต้เอ๊ะตกลงมันยังไงเนี่ยคุณธนาธรโดนรังแกยังไงอ๋อเปล่าเปล่าเขาลืมโอนหุ้น พี่ก็จะบอกเขาลืมโอนหุ้นทำไมเขายุบพรรคอนาคตใหม่อ๋อเขาให้เงินยืมเกินกว่ากฎหมายกำหนดกฎหมายก็ห้ามให้ยืมเงินเป็นการครอบงำพรรค
เขาเอาลง YouTube แล้วพี่เต้จะไปอธิบายยังไง
ก็มันต้องมีคน spoil เดี๋ยวพี่จะช่วย spoil หนังอีกทีนึง สมมติถ้ามีเยาวชนแบบตั้งคำถามอ่ะอย่างน้องคนนั้นที่ไปดูหนังอ่ะ ไปขอบคุณเนี่ย คือต้องถามพี่เต้ว่าเอ๊ะตกลงมันหนังมันนี่มันคือมันได้อะไรได้ข้อคิดยังไงบ้าง คือผมไม่ได้ไม่อยากให้คนไปดูหนังนะก็อยากให้ไปดูเยอะๆเพราะกลัวขาดทุน กลัวขาดทุนจริงๆ แต่ตั๋วหนังมันแพงมากนะครับแล้วอย่างเจ้าของโรงหนังคือ SF กับเครือเมเจอร์ตรงจุดเนี้ย ก็กลัวว่ากลัวจะแกกลัวโรงหนังจะขาดทุน หนึ่งกลัวโรงหนังขาดทุนสอง มันจะทำผิดกฎหมายหรือเปล่าแต่ไอ้ม็อบมันจุดไม่ติดอยู่แล้วมันจุดไม่ติดแล้วมันมอดไปตั้งแต่วันฉายวันแรกแล้ว มันมอดไปแล้วนะครับ
ทีนี้พอมาออกเป็นข่าวเนี่ยมันน่าจะมีคนไปเพิ่ม
ก็คือมีคนไปดูก็สมมุติถ้าโรงไหนแบบอยากจะให้มีคนไป spoil เพิ่มเติมก็บอกพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่จะไป spoil เพิ่มเติม
ปล่อยหมดเลยเนี่ย
ไป spoil แล้วก็จะพูดให้แง่คิดว่าทำไมเอ๊ะคุณธนาธรทำไมได้เป็นแคนดิเดตนายกทั้งที่ได้80ที่นั่ง
มีแผ่นตัวอย่างหนังมาไหม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไปบอกว่าอะไรนะพูดในเชิงว่าได้สส88คนแล้วเหลือ80คนโดนโกงไอ้อย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
มาก็โปรโมทให้หน่อย
เพราะว่าอย่าลืมว่าณวันนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยได้สสเกินพึงมีไป26คน แล้วคำนวณรอบแรกเนี่ยได้สสบัญชีรายชื่อ176คน เขาต้องทอนให้เหลือ150คนจึงต้องคะแนนทอนเป็นไปตามกติกาของพรบพรรคการเมืองมาตรา128คือไม่บอกให้หมดอ่ะ ไม่บอกให้หมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ คือถ้าจะสร้างหนังต้องสร้างให้ดีกว่านี้แล้วก็สร้างให้เป็นไปตามข้อเท็จจริงมากกว่านี้ถึงจะถูกต้องนะฮะนี่คือสิ่งที่
เป็นข้อเรียกร้องจาก พี่เต้
หนังสือก็ไปตรวจสอบด้วยว่าผิดเกี่ยวกับเรื่องการปลุกระดมหรือเปล่ายังไงก็ต้องให้ผู้บัญชาการสอบสวนกลางไปตรวจสอบดูนะครับว่าเจ้าของโรงหนังคนสร้างหนัง มีความผิดหรือเปล่านะครับก็ต้องไปประมาณนี้
แต่หลังจากนี้ใครจะไปดูก็ไปดูได้ใช่ไหม
ไปดูได้แต่ต้องมีคน spoil ต้องมีคน
ไม่ว่าอะไร
spoil เพราะว่าเด็กดูแล้วมันงง เด็กดูแล้วมันงงนะครับ
มันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศชาตินะ
มัน เรื่องนี้สมมุติถ้า มันเป็นกระแสแล้วทำให้ประชาชนดูกันแบบเป็นล้านคนเลยหลายๆล้านคนมันก็จะกลายเป็นข้อมูลด้านเดียวมันก็จะเป็นภัยต่อความมั่นคง แต่ถ้าคนดูน้อยๆมันก็ไม่เป็นภัยเพียงแต่ว่าได้ข้อมูลที่ผิดๆได้ข้อมูลไม่ครบ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือสงสารคุณพิธาเป็นแค่คนถือกล่องแค่นั้นเอง
หนังเขาอยากนำเสนอมุมมองในส่วนของพรรคอนาคตใหม่ในยุคนั้นที่คนยังไม่เคยรู้หรือเปล่าคะ
คือมันต้องบอกครบทุกด้านเนี่ยคนเรามันมีด้านดีด้านเลวถูกป่ะเราต้องบอกว่าเราดีตรงจุดไหนเราเลวตรงจุดไหนเหมือนหนังอื่นๆเนี่ย14 ตุลาสงครามประชาชนก็บอกข้อมูล2ด้าน2475แอนิเมชันก็บอกข้อดีข้อเสีย ของระบอบของข้อดีข้อเสียของปรีดีพนมยงค์ก็บอกหมด มันต้องบอกอย่างนี้มันถึงจะเป็นการให้ความรู้
พงศาวดารป่ะที่ใครชนะ
เหมือนพง
ใครชนะเป็นผู้จารึก
ใช่อันนี้มันแบบว่าใครออกทุนคนนั้นเป็นคนเขียนบทอ่ะ
ก็หนังชานเทา
มันไม่ได้อย่างนี้มันทำให้ประชาชนสับสน
เดี๋ยวหนังมอง
นะฮะเดี๋ยวพี่เต้ก็สร้างตำนานเต้พระราม7บ้างหรอก
แล้วนี่ลุงตู่ไม่ไปเรียกค่านี่เหรอค่าตัวเห
ก็ที่
ค่าลิขสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์
รอ เรียก ออกตั้งหลายซีน
ความจริงเนี่ยลุงตู่ออกหลายซีนความจริงน่าจะ recommend ขอขอบคุณท่านพลเอกประยุทธ์อดีตนายกรัฐมนตรีในการให้มาอยู่ในหนังด้วยต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ ปกติต้องมีขอบคุณด้วยนะฮะ
ตอนมีบางช็อตก็เอา
มีไหมมี end credit ไหมคะ
อะไร
ไม่
ไปนะ
มี end credit เลย มีแต่ขอบคุณผู้กำกับขอบคุณนักแสดง
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไป
ที่จะไปดูมารอบไหนนะรอบ
วันที่7 บ่าย 2เอสพนาด
ได้เอาโปสเตอร์หนังมาด้วยไหมครับเนี่ย
spoil ปะ
มันก็มาร้องไงจะได้ถ่ายรูปด้วย
เอาไม่ได้เอา
ดีไหม